ชื่ออะไรนะจำชื่อไม่ได้
สวัสดีค่ะ
ฮะชื่ออะไร
ชื่อว่าน้องเปรี้ยว
อ๋อใช่ไม่บอก
โอ้ยป๋ามดจะว่าจำไม่ได้เถอะ
จำไม่ได้หรอก
เบิ้งเบิ้งพี่สูนี่
เห็นหน้าก็คุยกันก็รู้เรื่องแล้ว
ดูหนูเอาพี่สูไปลงหนูยานเอยบดัง
เหรอคนดูเท่าไหร่
เดี๋ยวอย่าฝ่าดูเบิ้งบุญตั้งตั้งว่าสี่แสนป๋าเบิ้ง
ไหน
สี่แสน
เหรอ
สี่เกือบห้าแสนเลย
อันนี้ก็ไม่ติดลิขสิทธิ์เหรอ
เบิ้ง
ไหน
นี่ คนดูเกือบสี่แสน
เหรอ
สี่ห้าแสนอุ้ยป๋าเน็ตมันสายแฮง
เหรอ
ดูดูดูคนคนบันทึกวิดีโอตั้งเป็นพันเลย
นะ เหรอ
ได้เงินบ้างไหมเนี่ย
คน
ดู
ใหม่
ดูเอื้อยเอื้อยเบิ้งเอื้อยเอื้อย
เออ เปรี้ยว เนี่ยเปรี้ยว
เอื้อยเบิ้งเอื้อย
คุณสุคุณสุทำไม่เป็นอ่ะ
เอื้อย
ไม่ไม่ไม่ใช่
สี่แสนกว่า
เอื้อยเบิ้งเอื้อยเอื้อย
ใช่ใช่ใช่หนูทำเป็นแล้วตอนเนี้ย
เอื้อยปันปันเอื้อยปันปันอะรู้จักว่า
เออ เออ
แล้วก็มาเม่นดิ
ปันปันน่ะเหรอ
ใส่ปันปัน
ใช่ปัน
ปันปัน
เม่นว่าจังใด
ปันนี่นี่นี่เบิ้ง
ปันปันจะเม้นว่าไง
เห็นปะ
สวยตลอดกาลค่ะ
โอ
จริงๆเอื้อยคนน่ะเบิ้งตั้ง
้ เออ
น้องคอย
ห้าแสน
อ่า
เออ ดีแล้วล่ะ
โอ้
เฮ็ดจังใดก็ได้แบบให้เอื้อยดัง ให้เอื้อยดันขึ้น
เออไม่ไม่ไม่
โอ้โอ้ยอย่าปวดเหี่ยวได้ป่ะเนี่ย
เออ
บ่โอ้ยเอื้อยอย่ามาบอกแบบนี้มันเสียบุคลิก
เออเออ เอ้ยแต่ตอนนี้เธอรู้สึก เอ้ยสุเอาพูดตรงนะคุณสุคุณสวยมากเลยนะตอนนี้
คะ
จริงๆ
จริงๆนะอันนี้จริงอ่ะยอมรับออร่าคุณจับแต่จังหวะและโอกาสยังไม่มา
จริงๆ ใช่ป๋าใช่เลย
<chuckles>
ไม่
เออว่าไงจ๊ะ
มันต้องเป็นช่วงจังหวะ เขาเรียกว่าจังหวะชีวิต
เออ อ่าใช่
เราต้องยอมรับกับ
ชะตาชีวิต
ชะตาชีวิตของเรา
เออใช่ว่าอืม
แต่
เราก็ทำทุกอย่างแล้ว
แต่
แต่
มันจะมีจุดไคลแม็กซ์อยู่ตรงที่
อ่าเอาว่ามา
ถ้าแฟนคลับ fc เขาไม่ลืมเรา
อืม
หรือ
อืม
เรามีแรงสนับสนุน
อืม
เรามีแรงสนับสนุนมากพอ
พี่สัว
อา
เราก็ไปได้เร็ว
อาอา
แต่ถ้าเราไม่มีแรงสนับสนุนจาก
อุ้ยขอได้บ่
มันก็ทุกแฟนคลับ
แฟนคลับ
fc ก็สนับสนุนเต็มที่อยู่แล้วเออ
มันก็เงียบเข้ากลีบเมฆไปเลยค่ะ
ไม่ใช่เข้ากลีบเมฆแล้วแฟ
เดี๋ยวนะป๊า
โอเค
ป๊าเอาคอน
อะไรมา
อา
เทนต์นี่
เซอร์ไพรส์
โอเคจ้ะ
อุ้ยอยากกินจัง
ป๊าเข้ามา
มา
เลย
เซอร์ไพรส์หนูอ่
อ
ไม่เอามาอะไร
ะ
า
มาให้น้องเนี่ย
โอ้พี่ก็ขอบคุณมากๆนะ
อา
โอ้ยพี่สุไปเลย
ว้า
อา
น้องมาเซอร์ไพรส์เดี๋ยว
เป็นตาแซ่บไหม
อ
เอื้อยมาก
ตั้งแต่มือใด
า
เซนเอื้อยนะมาก
นี่โดนไป
มือ
ตั้งแต่เมื่อวาน
เซน
นี่
ก่อนวานก่อนเนี่ย
แล้วแล้วจะกินได้เหรอจ๊ะ
กินได้
กินได้
กินไม่ได้ก็
นะ
เขาเจ้าเขาเจ้าพัดถาเขาตั้งแต่ปีบางหันตั้งแต่เขา
ต้องกินนะป๋า
เออ
เจ้าจองไว้เราบัดนี้มาตีโควิด
<laughs>
มาตีโควิดมื้อนี้เขามาหลินเขาเจ้าเลยเอามาให้
แล้วก็ อาสุด
เขา
มันกิน
ยอด
เจ้าว่ากินได้
ได้ กินได้นี่
เออ
เอาจริง ๆ
อา
เขาเจ้าอุ่นหลายรอบแล้ว ตอนเนี้ยคือเส้นบ่ต้องยำเอาใส่ปากปุ๊บขึ้นละลายแล้วอื่น
อา อา
เปื่อยแล้ว
เลย
อา
โม่เลือดเลยมันบ่
เอาอีหลีเตี่ย
อีหลี
อา
เดี๋ยวถามแน่คิดยังไงถึงเอามาให้พี่
อาอา
ก็เห็นเดินทางไกลไปรถส่วนตัวบ่ได้ไปรถบัส
เป็นส่วนตัวเลยแบบว่าก็จะแบบ
อา
กะ
หา
อา
สิหิว
ร้านข้าวเจอมันสิหิว
จะย่านเอื้อยหิว
อ
แม่น
เดี๋ยว
า
เพราะว่ารถบัสมันจอดเซเว่นตลอด
อา อา
อืม
แต่ว่ารถส่วนตัวมันบ่ค่อยจอดเด้
ไม่ไม่ได้จอด
จอด
แม่น
เอาอย่างนี้
แม่น
<chuckles>
เดี๋ยวตอนนี้ขอแกะดมดูก่อนได้ไหม
<chuckles>
ข้าวแล้ว
อะฮะ
บอก
บอ
อันนี้อันนี้ให้
กินแน่
ให้ด้วยความคิดถึง หรือความรักหรือว่า
เอาบอกอีหลี
หรือว่าไงลูก
ให้ด้วยความรัก
เดี๋ยวพิสูจน์ก่อนนะป้า
ฮะด้วยความรัก
เขาบอกว่าเขารักหนูมากเลย
อาผัด
พัด
เพราะว่า
หมี่
มีตั้งแต่มือว่านนี่ก่อนนี่
ตั้งแต่โควิดสามปีที่แล้ว
กินเปล่า อา ผัดหมี่ เหรอ
สามปีที่แล้ว พี่น้อง
ของ
อุ่นแล้วอุ่นอีกอุ่นจนไม่เหลือที่จะอุ่นแล้ว
พี่น้อง มันอยู่มาได้ฮอดป่านนี้เลยติสามปีที่แล้ว พิสูจน์เบิ่งกันเด้อว่า
กระเบื้องที่ละจากเส้นสีขาวจนเป็นเส้นสีชมพู
สีชมพู
อา
มีฮอดไข่
แม่นบ่มีโอ้ยเป็นไงเนาะเป็นตาได้กินบ่เนาะ
แต่พักก็เหี่ยวแล้วเหี่ยวอีกอยู่นี่
อา
โอ้ยน้องข่อย
อา อา
ได้
อยาก
ๆเนี่ยให้
บ่น้อ
ให้ข่อยได้กิน
ให้ด้วยให้ให้ด้วยใจหรือให้ด้วย
ให้ด้วยใจ
เหรอ?
เอาจริง ๆ กินได้ไหมเนี่ย
ได
เอากิน
พูดจริ
้
ได้
งไหมพูดจริงไหม
เออ
กิน
ได้
แล้ว
ได้
อา
ทำไมไม่กินคนละครึ่ง คนละถุงล่ะ
หมู่หนูมันจอดเซเว่นตลอด
อืมผมรู้
อา กิน <chuckles>
บอดอก มันมีแผน
อ้าว <laughs>
มันบ่มีแผน พอเนี่ยหมู่หนูบ่
นี่ เบิ่งนี่ ห่อบักใหญ่
ปาดแม่นแล้วอันนี้มันของกรอบเนาะ
อา
อันนี้มันของสดอยู่ได้มันกระบูดเป็น อันนี้มันบูดบ่เป็นได้เนี่ย
ของกรอบจังใดเดี๋ยวนี้ของฟูชี นี่เห็นบ่นี่
ไม่ <laughs>
เออ
เห็นว่าของกรอบจังไหนมันบ่เป็นรูปด้วยดิเพราะจะมีกรอบ
ไม่ โอ้ยขอ ขอเทศ ขอเทศ เอ่อ มันเป็น
ไปคั่วเมียโอ๊ยไปไปคั่วเมียหน่อยเนี่ย
เดี๋ยว มันเป็นขนมซึ่งอยู่ได้หลายปี แต่อันนี้น่ะ เขาบอกว่าผัดไว้นานแล้ว ก็เลยถามว่าเป็นหยังคือบ่แบ่งกันกินคนละถุง
อัน
อืม
ไม่ให้พี่กินว่าซั่น
เนี้ย มันก็อยู่นาน
อืม
ยิ่งอยู่นานยิ่งแซ่บ
อืม
ไม่ต่างอะไรกับคน
แม่
เหมือนกันเลยกับป๋ามดอยู่ยาว
<chuckles>
เออ
ป๋ามดอยู่ยาวลำเพลิน Official ยิ่งอยู่นานยิ่งแซ่บ
เอาอีกแล้วอา ไอ้เปรี้ยว ว่าไงจ๊ะเปรี้ยวจ๋า เปรี้ยวนี่ลง TikTok เฮ้ยทำไมไม่สอนพี่สายใยการลง
เดี๋ยวจะไปกินกับ
เดี๋ยวหนู
TikTok มั่งอะ
ที่ลีได้หรอ
สอนแล้วพี่พี่สูเพิ่งจะทำ
เอาไง เหรอ?
เดี๋ยวไปถามไปก่อนว่าจะ
ใช่เดี๋ยวต่อไปพี่สูดังแน่
ดังแน่นอน
น่ะ
ๆทำยังไงก็ได้
ล่า
เหรอ
ให้พี่สูดัง
ลงคลิป
อา ว่าไง?
เดี๋ยวลงคลิป
เอามาจากวัดใช่ไหม
เออ ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาแต่ไสก่อน
ของวัดนี่ของดีอยู่แล้ว
ไปวัด เอามาจากวัดนั่นแหม
อ๋อเอามาจากวัด
นะ
บ่แม่นไอ้วัดเด้เอามา
เออก็
เมื่อน
จากวัดอัน
เอามาจากวัด
เมื่อนเอาไปขึ้นวัด
อา ของวัดก็กินได้อร่อยดีด้วยเออ
ใช่
เขามาทำ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปถามก่อนว่าวัดบิณฑบาตแล้วเหรอ
<chuckles>
มันจะได้ได้เออ
โอ้ย ยังบ่ทันได้หุง
พี่โซ
อ๋อ
หุง
อันนี้เขาเก็บ
เอาเรา
บินบ่ทันได้ได้
ไว้ เขาเก็บไว้
พากันพากัน
อันนี้ของเหลือเมื่อวาน เหลือไว้
เออ
เอ
ในตู้แล้วก็
แมนของเรือ
อๆ
หยิบมา
เมื่อวานให้พี่ซูกินปลามดห้ามกินนะ
ๆเออ อา อืม
สัว
ให้พี่สูคนเดียว
ของเหลือมื้อวานมันบอกว่าฮักเอื้อย
เออ อะฮะ
มันคือสิฮักเอื้อยแรงเนาะมันเอาแต่มื้อวานมาให้
บ่เป็นหยังดอกอันนี้แค่ของหมู่บ้านตะหมอลำสามปีเขาเจ้าก็ถ่าได้
อีหลี
อา
อืม
เออ
กินได้
เออ
อย่าเสียกำลังใจของแฟนคลับ fc
แฟนคลับ fc หยังนี่ของสองคนนี่เหรอมาให้ยายมันเซอร์ไพรส์
เอามาจากวัด
เอามาจากวัด
เออ
จะไปไปกินกับส้มตำบ้านบ้านใครรู้ไหม
เออ ว่าไง
บ้านในฝ้ายกินเสร็จแล้วรู้ไหมท้องเสียกันทุกคนในห้องน้ำกันเรียบ
อา <chuckles>
โอเคถือว่าให้แล้วไปก่อนนะ
<chuckles> ไปแล้ว
เอาไปไว้เนี่ย
<chuckles> เป็นไงครับ น้อง น้องเขารักนะ เขาต้องมาให้ ให้นะ
เดี๋ยวจะ
น้องเขารัก
ขอบคุณน้องนะคะ
ครับผม
น้องก๊อฟแล้วก็ซื้อหยังก็มาคนหนึ่ง
อาอืม
เลยนะสิ
จำซื้อบ่ได้
รักเธอทุกคนน่ะ แดนเซอร์
ก็
หมู
เดี๋ยวนะ
อืมอา
พี่หมู
ก็จะเอาไปกินนะ
ครับ
เอาไปกินกับส้มตำเข้ากันมากเลย
กินได้ไหมล่ะ แล้ว
ครับ
ก็ยังไม่รู้ว่ากินได้ไม่ได้
ตัว
เพราะนี่ตอนตอนนี้ยังไม่ยังไม่พิสูจน์กินเลย
โอเมียน โอเมียนแล้วตัว
อืม
จักละ
อืม
หามันกินได้
กินได้ก็กินเนาะ
ก็ถ้ากินได้ก็จะไปกินจริงๆ
อืม
จะไปกินผัดหมี่
อืม
มันกินได้อยู่มันพอจะมือเดียวหนึง
บ้านบ้านฝ้ายนิติมนต์ฝ้ายชวนกินข้าว
อ้าวก็
นิลุ
ก่อนแล้วค่อย
ที่ไหนที่ไหน
มน
ไป
ฝ้ายบ้านฝ้ายอยู่หนองเรือเนี่ย กินเสร็จแล้วก็ไปนู่นเลย
อา เอาเอาบ้านฝ้าย บ้านจริง ๆ บ้านหรือบ้านแฟนคลับ
บ้านเขาจริงๆ พี่ตั๊บชวนแล้ว
อา อา
ก็สองถุงนี้ก็คือของไปฝากไปตอนต่อนะคะ
อืม
กะนี่เด้อนี่เด้อบ่มีหยังดอกนี่เด้อนี่เด้อผัดหมี่นี่ล่ะไปตำบักหุ่งมาแล้วก็กิน
อืม อืม
กินไปกินมาแล้วท้องเสียเบิดอย่าว่ากันเด้อ
อืม ไม่เป็นไร
ห้าหกเจ็ดคน
พูดกับแฟนคลับ fc เขาอะ
เอาเล่นซื่อๆพี่น้อง
คือพูดตรง ๆอะ
ป้าบอกว่า
เขากำลังดูสายใยอยู่นะ เขากำลังดูและให้กำลังใจอยู่เราต้องสู้ต่อไป
ต้องรอให้พี่สุร้องเพลง
เข้าใจเปล่าครับเจ้านาย โอเคไหม จริงไหมคะ
จริงๆ
จริงเปล่าน้อง น้อง น้องน้องน้อย
ป๋าต้องบอกว่า
อา
ให้พี่สุร้องเพลงให้ฟังหนึ่งเพลง
อา เพลงอะไรจ๊ะ?
ตัวแฟนมาจังไหน
เอาสักนิดก็ได้ อ้าว
ตัวเมียว่าจั่งใด
ไม่เอา ตัวแฟน ตัวแฟนตัวแฟน
เออตัวแฟนตัวคนละ
อ้อ ตัวแฟนว่าจั่งใด
อา
จึงลอยไปได้ทุกวัน ในยามเรานั่งข้างกัน อ้ายบอกคนทางบ้านจั่งใด
อืม
เอางานบังหน้าแม่นบ่ หรือเอาหยังน้อบังใจ ถ้าบ่หลุโตนเมียอ้าย
ป๋า
อา
อะไรวะต่อไป
ต้องขึ้นได้แล้วไหม
อา ต่อสิ
ก็ย้านน้องอายแหน่เด้อ
กระยานน้องอาย
อา ไอ้ อีเพลง เพลงที่มันดัง อีเพลง
เออ
อีเพลงอีเพลง
เอาเพลงเพลงไหมเพลง
ไม่ไหว
เพลงอะไร
ไหมน่ะ
แล้ว
ตั๋วแฟนแล้วก็เอิ้นน้องว่าทางผ่านเออ
เออเออน้องมาทางผ่าน
เอิ้นน้องว่าทางด่วน
อา อา ลูกคอเยอะ
ทาง
ทาง
เป็นแค
ผ่าน
ผ่าน
่สจวน
โอ้ย
อา เอาใหม่เอาดี ๆ เอาดี
เอิ
ทาง้ผ่าน
นน้องว่าทางผ่าน
<laughs> เอาใหม่ เอาดีๆ
เป็นแค่สะพานส่งอ้ายพบคนใหม่
สิ
อย่าเอิ้นแฟนเก่าให้เขาได้ยินจะคิดหลาย
เออ
ผู้หญิงคนนี้ขอทำดีนำเทื่อสุดท้าย ด้วยการลี้ภัยจากทางใจของอ้ายกับเพิ่นเอา
ปลาคือบีบแจ
อา โอเค แฟนคลับ fc เล็กน้อย เราจะมีคลิปเล็ก ๆ น้อย ๆ ของน่ารักของคุณสุ
ปลาทำไมบีบ
ให้แฟนคลับ
น่ารัก
fc ได้ชมกันครับ
มุมไม่เคยเห็นกะได้เห็น
หมูไม่เคยเห็นก็ได้เห็นครับผม
ใช่ เพราะว่า
ติดตามป๋ามดอยู่ยาว ติดตามสู่สายใยเพชรบ้านแพง และติดตามน้องเปรี้ยวด้วยครับใน TikTok อะไรว่าไป
โอ้ยบ่แม่นอันชื่อเฟซก็ได้จ้า
อา อา เพจอะไรจ๊ะ บอกไป
ชื่อว่า
ทำไมเหรอ
ชื่อว่าน้องเปรี้ยว
ไม่เหมือนกันเลย
ตัวเล็ก ตัวเล็กเนี่ยตัวเล็ก
ที่คำพร
โอเค
ภาษาโอ้อันภาษาไทยด้วยจ้า
จ้ะ
แล้วก็พี่ไอด้าด้วย
พี่ไอด้า อา พี่ไอด้า
ให้พี่
อา ฝากช่องไหน
พี่ไอด้าภาษาอังกฤษ
อาพี่ไอด้าฝากช่องไหนจ๊ะ พี่ไอด้าจ๋า
โอ้
พี่สู่ห้ามกวน
เฟซบุ๊ก พี่มีแต่เฟซบุ๊กค่ะ
ในเฟซบุ๊กว่าไงจ๊ะอาที่เขาติดตาม
ใช่เฟซบุ๊กเด้อ
ไอด้าออนอุมาค่ะ
ไอด้าออนมาสาวสวยแห่งเมืองขอนแก่น
สาว
สวยสวยคือเอ่ยบ่
สาวน้อยเพชรมันแพงความ
ฮะ
สวยคือเอ่ย
เออ สวยเหมือนกัน
ก็สวยได้เอื้อยแหล้วเนาะ
เนาะเนาะ
เออสวย
สวยได้เอื้อย
ป้า
เอออืม
ป้าหันหนูไปใส่
ๆโอเค
มื้อแลงนี้พ้อกันอยู่อำเภอวังสะพุง
หนูไปน้ำนี่เด้อจ้า
วังสะพุง
จังหวัดที่บ่มี
วังสะพุง
มาเมีย
สิ้นสุด
ครับผม จังหวัดอะไรไปหาคำตอบเอาเอง
เลย
สวัสดีครับแฟนคลับ
เลย
fc จากสาวน้อยเพชรบ้านแพง
จังหวัดที่ไม่อยู่หยุดเลย
จังหวัดที่ไม่เคยถึงสักที
กดไลก์ กดแชร์ กดติดตามป๋ามด ติดตามสู่สายใยเพชรบ้านแพง โอเคครับสวัสดีคร
จ้าไป จั้า
บ สวัสดีครับ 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 โชคดีทุกท่านครับ
มา